นำเสนอความอร่อยเช่นเคยจ้า หน้าตาเมื่อกี้ที่เห็นเป็นยังไงคะ เป็นตาแซ่บบ่ หมูผัดพริกอ่อนหรือหมูผัดพริกหยวกค่ะทุกคน อยากกินอะไรที่แบบรสเผ็ดๆ นิดนึงอะนี่เนาะ ก็เลยแบบนึกถึงเมนูนี้เลย มาเริ่มจากมาหมักหมูกันค่ะ ก็ใช้สันคอหมูกับหมูสามชั้นผสมกันเช่นเคย หมักทิ้งไว้แล้วก็มาหั่นพริกหั่นผัก อุ๊ย ใส่เยอะอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ ได้ที่แล้วนี่มาค่ะ ตั้งกระทะเจียวกระเทียมให้หอมๆ ใส่น้ำมันลงไป กะพอประมาณ ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าผัดเยอะทีเดียว น่าจะได้กล่องใหญ่ๆ อยู่แหละ ไม่เป็นไร เอาไว้กินได้หลายมื้อหลายวันค่ะ ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ไม่รู้บ้านไหนทำแบบไหนล่ะ บ้านนี้ก็ทำประมาณนี้ค่ะ เจียวกระเทียมผัดหมูลงไป สุกประมาณ 90% ก็ใส่พริกอ่อนหรือพริกหยวกของเราลงไปเลย ชิ้นพริกอ่อนหรือพริกหยวกของเราก็หั่นประมาณนี้แหละ หั่นตามชอบตามถนัดนะจ๊ะ ไม่ว่ากัน เห็นไหม ตอนแรกก็นึกว่าพริกมันเยอะ พอผัดรวมกันกับหมูก็พอดีนะ นี่เราชอบผักสุกๆ แล้วก็ผัดนานหน่อยนะจ๊ะ คนไหนชอบกรอบๆ ก็ไม่ต้องผัดนาน จากนั้นก็นี่ค่ะ ตัดความเผ็ดด้วยความหวานของอะไร ของหอมหัวใหญ่ อุ้ย นี่วันนี้ใส่ไปสองหัวเลยเด้อ ตอนแรกจะใส่แค่หัวเดียวมันก็แบบมันน้อยไป พอจะใส่สองก็เนี่ยเหมือนเยอะ ไม่เป็นไร ผัดแล้วก็กินได้ เดี๋ยวมันสุกมันก็จะยุบลงไปจ้า ไม่รู้บ้านอื่นใส่ไหม ใส่สิเนาะ ถ้าไม่ใส่แล้วมันจะแบบ มันจะเผ็ดโดดอย่างเดียว มันต้องมีหอมหัวใหญ่ตัดให้ความหวานด้วย หอมกระเทียมเจียวนะทุกคน เวลาผัดหมูเนี่ย มันก็จะได้รสชาติแบบ ผัดหมูใส่พริกที่มันไม่ได้เผ็ดจนเกินไป มันก็จะทำให้ไม่เลี่ยน เพราะว่าเราสายแซ่บด้วยแหละ อ่ะ จากนั้นพอผักสุกอะไรสุกดีก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสทั่วๆ ไปปกติได้เลย แต่ก็เพิ่มสีสันด้วยการเติมอะไร เติมซีอิ๊วหวานลงไปนิดนึง มันก็จะได้สีออกน้ำตาลเพิ่มเข้มขึ้นมาหน่อยนึง น่ากิน หอม สั่งเขากิน สั่งข้าวกล่องหมูผัดพริกอ่อนมา 3 วันติด หรือจัดเองซะเลย ทำกินเองซะเลย จะได้สะใจ กินให้อิ่มไปเลย หอมมาก ณ จุดๆ นี้บอกเลย แซ่บเวอร์ แซ่บวัง ชมตัวเองนี่แหละเนาะ นี่เป็นไงคะหน้าตา เราต้องการผักสุกๆ เราก็จะผัดนาน ถ้าคนไหนอยากกินแค่กรอบๆ ก็ไม่ต้องผัดนานนะจ๊ะ บ่ว่ากันเด้อ เอาตามชอบเนาะ เราชอบกินผักสุก นี่ได้แล้วเห็นไหม รสชาติเราชิมแล้ว เราก็จะไม่ให้เค็มมาก ออกแค่แบบปะแล่มปะแล่ม กะว่ากินกับข้าวสวยแล้วมันพอดี นี่ตบท้ายด้วยอะไร บ้านนี้ทำแบบนี้ กระเทียมเจียวค่ะ โรยปิดท้าย พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน อร่อยเหาะ เรียบร้อยจ้า